องอยากไปหาน้องโอ้อยากไปหาน้องอยากไปหาน้องพ่อจ๋าน้องมาหาพี่อุ้ยดูกราบให้น้องมาหาพี่ค่ะแม่แม่ดูทำค่ะดูทำอุ้ยน้องนางธรรมดาโลกไม่จำจริงๆดูค่ะแม่แม่ล่อน้องแล้วค่ะล่อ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  ดูเขาเป่าดูเขาจุ๊บงวงกันด้วยไอ้ อันนี้ก็ล่อเล่นให้รักกันค่ะแม่แม่เลี้ยงอยู่ทางนี้ก็จะปีนขึ้นเสาตลอดดูทางนี้โกรธค่ะน้องไม่มาเล่นด้วยโกรธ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 ทางนี้ตีลังกาทางนี้ลื่นค่ะแม่แม่ทางนี้โกรธโอ้ยทางนี้ก็ตีลังกาดูค่ะแม่แม่สิโอ้ยทางนี้ก็โกรธ อันนั้นรอดูด้วยรอดูด้วย สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นๆนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะมดใช่ไหม <laughs> นะคะตอนนี้กำลังจะอาบน้ำให้สองสีพี่น้องนะคะพี่มินนี่กับน้องดวงใจพอดีกำลังจะพา น้องดวงใจเขาไปพักที่บ้านพักค่ะแม่ๆ ตอนนี้น้องยังเรียนไม่จบนะคะเพิ่งเรียนได้ประมาณ 50% เองยังไม่ได้ให้น้องพักกับพ่อแสนพี่มินนี่นะคะเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นน้องจะแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงเขาจะคิดว่าพ่อแสนเนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมเป็นแม่บุญธรรมแล้วจะเรียนไม่จบจะไม่ตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่า มีเพื่อนเล่นนะคะแม่ๆนะคะเดี๋ยวให้น้องเรียนได้สักประมาณ 80% เดี๋ยวพาน้องมาพักที่บ้านเรา 24 ชั่วโมงนะคะแต่น้องไปพักที่บ้านพักของน้องน้องก็มีตาอ้วนไปนอนเฝ้าทุกคืนนะคะแม่ๆน้องไม่ได้นอนเหงาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะโอเคมาที่ คลิปวิดีโอของเรากันต่อนะคะตอนนี้ก็อาบน้ำให้เด็กๆค่ะพ่อแสนมาอาบด้วยไม่ได้เนื่องจากสภาพอาการตกมันค่อนข้างหนักนะคะเลยมองเด็กๆก่อนเนาะค่ะแม่ๆลูกนางหนูจะไม่ขึ้นขี่หลังน้องนะคะลูก <laughs> หนูจะไม่ขึ้นขี่หลังน้องนะคนเก่งนะ กอดน้องได้รักน้องได้หยอกน้องได้แต่ไม่ขี่หลังน้องอ่ะนั่งให้น้องดูเลยค่ะทีนี้ <laughs> ใครว่าหนูจะขี่หลังน้องไม่จริงนะคะหนูนั่งแอบถอนขนหางน้องต่างหากดูค่ะแม่ๆอ้วนตุ้มปุ๊กทั้งคู่เลยดูค่ะ ตุ้มปุ๊กกันอยู่อุ้ยน้องนางเหมือนกบอะ <laughs> พุงใหญ่มากเลยนะคะดูค่ะดูเขานั่ง
จะนำดิจะนำดิ
ให้เล่นด้วยกันนะคะแม่ๆผ่อนคลายสบายใจให้ได้แบบว่า พี่ตาแป๋วของขึ้นแล้วพี่ตาแป๋วของขึ้นแล้ว พี่ตาแป๋วของขึ้นแล้วนะคะงอนน้องน้องไม่มาเล่นด้วยค่ะแม่ๆน้องไปหาพ่อแสนค่ะเนี่ยมาอยู่วันเดียวตรงนี้เริ่มติดพ่อแสนแล้วค่ะเพราะว่าพ่อแสนนี่น่ารักนะคะเด็กๆที่ไหนมาก็รักเขาค่ะไม่ทำร้ายช้างเด็กนะคะพ่อแสนสุขถึงแม้จะตกมันอยู่แต่ก็ไม่แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงนะคะไม่ทำอันตรายให้กับลูกๆอย่างแน่นอนรับประกันเลยนะคะแม่ๆเพราะว่าถ้าหากเขาแบบว่าทำร้ายเด็กๆน้องดวงใจมาวันแรกจะไม่กล้าวิ่งหาพ่อแสนขนาดนี้นะคะ น้องช้างเขาก็รู้เหมือนกันเด้อแม่ๆว่าเชือกไหนรักเขาหรือว่าเชือกไหนไม่รักเขานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดูเด็กๆอาบน้ำผ่อนคลายกันต่อค่ะ ฉีดเนื้อฉีดตัวที่ต้องฉีดตรงดินเพราะว่าดินน่ะจะทำให้น้องเย็นได้นานนะคะแม่แม่ นี่ก็ฉีดน้ำให้ผ่อนคลายโอ้โหพี่ตาแป๋วตัวตุ้มปุกมากเลยค่ะลูก <laughs> พี่ตาแป๋วคะโอ้โหแน่นดึบเลยดูค่ะแม่แม่อ้วนมาก <laughs> โอ้โหลูกนาง ไม่ใช่ตัวน้อยๆนะเนี่ย น้ำหนักน่าจะประมาณ30กิโลได้ค่ะแม่แม่เพราะว่าสังเกตดูจากพุงบั้นท้ายนี้แล้วนะคะน่าจะประมาณ30กิโลนี้ได้จะขึ้นขี่หลังน้องแล้วจะขึ้นขี่หลังน้องแล้ว <laughs> น้องนางไม่ขึ้นขี่หลังน้องลูกน้องยังตัวน้อยอยู่ แต่หนูก็ไม่ได้ตัวใหญ่หรอกแต่ว่าเนาะ
แม่พ่อเสียบไม่ขี้
นะคะ <laughs> นั่นดึงหางน้องดึงหางน้อง <laughs> โมโหโมโหโมโหน้องไม่เล่นด้วยโมโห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 ทำไงดีทำไงดีทำไงดีน้องไม่เล่นด้วยน้องไม่เล่นด้วยมาหาน้อง <laughs> คือเขาอยากให้น้องเนี่ยกลิ้งเล่นตีลังกาเล่นกับเขานะคะใช่อยากให้เล่นกับเขาแต่ว่าน้องอ่ะยังไม่กล้าเล่นกับพี่เพราะว่ายังไม่เคยมาเล่นน้ำกับพี่นะคะก็
อยากให้เล่นกับเขา ยังเขินยังเขิน
ยังเขินๆกันอยู่ก็เลยแบบว่าต่างฝ่ายก็ยังแบบคีปลุกนะคะแม่แม่ ยังคีปลุกกันหน่อยนะคะ ยังไม่กล้าปล่อยจอยเนาะค่ะ นี่ก็ให้เขาได้อย่างน้อยๆแบบว่าน้องดวงเขามาอยู่ที่นี่เขาก็ได้อุ่นใจว่าเขายังมีพี่มีพ่อแสนสุขที่เอ็นดูเขานะคะเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนี่แม่แม่ดูเวลาน้องหันหลังนะคะเขาจะมาทางนี้เลยเขางอนน้องน้องไม่มาเล่นด้วยไม่รู้จะทำยังไงดีพ่อจ๋าทำยังไงดีคะโอ้ทำยังไงดีทำยังไงดีน้องก็ไม่เล่นด้วยหาน้องหาน้องหาน้อง หาน้องอู้ดูค่ะอยากไปเล่นกับน้อง น้องเขาจะไปเล่นนู่นค่ะเขาขึ้นสไลเดอร์แล้วจ้า โอ้หนูอยากไปเล่นกับน้องหนูอยากไปเล่นกับน้องให้หนูไปด้วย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 หนูอยากเล่นกับน้องโอ้อยากไปหาน้องอยากไปหาน้องโอ้อยากไปหาน้องอยากไปหาน้องพ่อจ๋าน้องมาหาพี่โอ้ยดูกราบให้น้องมาหาพี่ค่ะแม่แม่ดูทำค่ะดูทำโอ้ยน้องนางธรรมดาโลกไม่จำจริงๆดูค่ะแม่แม่ล่อน้องแล้วค่ะ
เตรียมโลเลย
ล่อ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 
เตรียมโลเตรียมโลเลย
ดูเขาเป่าดูเขาจุ๊บงวงกันด้วยไอ้
โลเลยยุโลเลย
อันนี้ก็ล่อเล่นให้รักกันค่ะแม่แม่เลี้ยงอยู่ ทางนี้เขาจะปีนขึ้นเสาตลอด ดูทางนี้โกรธค่ะน้องไม่มาเล่นด้วยโกรธโกรธโอ้โกรธโอ้ทางนี้ตีลังกา ทางนี้ลื่นค่ะแม่แม่อุ้ยทางนี้โกรธโอ้ยทางนี้ก็ตีลังกาดูค่ะแม่แม่สิโอ้ยทางนี้ก็โกรธ อันนั้นรอดูด้วยรอดูด้วยค่ะ หนูเล่นด้วยหนูเล่นด้วยนะเครื่องเริ่มติดแล้วค่ะแม่แม่ เอาละเด้อเอาละเด้อเอาละเด้อน้อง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  โอ้ยดูค่ะดูค่ะแม่แม่โอ้โหโอ้โหนี่มาอยู่ด้วยกันวันแรกนะคะโอ้โอ้น้องดวงใจเย็นๆลูก น้องนางน้องนางมาเร็วมาเร็วมาโอ้น้องเร็ว โอ้โห ไปพึ่งพ่อแสนค่ะทางโน้น
ถอย
ดูค่ะอันนั้นนั่นนั่นรักน้องรักน้อง โอ้ยนะคะ <laughs> ดูค่ะ น้องเขาจะวิ่งเขาชอบวิ่งขึ้นตรงเนินๆเนี่ยค่ะ แม่ๆเป็นภูเขาให้เขาเล่นได้อย่าง happy นะคะเอ้ยสุขกายสบายใจเลยเจ้าตัวเล็กน่ารักมากดูค่ะ ดูพี่ตาแป๋วนะคะดูพี่ตาแป๋วไม่ยอมค่ะ ดูทางนี้ <laughs> ดูทางนี้ โอ้เป็นกิจกรรมยามเย็นที่เด็กๆ น่ารักแล้วก็มีความสุขกันทั้งคู่เลยนะคะนี่ค่ะพ่อแสนได้มา ร่วมมวลกรุ๊ปด้วยกันนี่โอ้โห happy เลยนะคะแม่แม่ ไปหาพ่อแสนค่ะเอ้ยน้องนางน้องนางน้องนางอยากไปหาน้อง น้องนางอยากไปหาน้อง ดูน้องดูน้อง <laughs> ดูน้อง โอ้โอ้น้องนางน้องนางไม่เอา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 ลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 เดี๋ยวน้องกลัวน้องวิ่งหนีกลับบุรีรัมย์เด้อน้อง bye bye พี่ตาแป๋วเด้อน้องวิ่งหนีก่อนเด้อ น้องวิ่งหนีพี่ตาแป๋วกลับบุรีรัมย์เด้อ
พี่เอาเลย
<laughs> น้องหนีน้องหนีน้องหนีน้องกลัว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  <laughs> เออเดี๋ยวดูค่ะ เขาจะเวลาเขาวิ่งมาเขาจะต้องไปหาพ่อแสนสุขเพราะว่าเขารู้ว่าพ่อแสนสุขเนี่ย เป็นที่พึ่งให้เขาได้นะคะ แม่แม่ เป็นแบบว่า เป็นแบบ เป็นพ่อเป็นแม่ให้เขาได้เลยนะคะ <laughs> น้องดวงใจไม่เล่นด้วยค่ะ งอนน้องดูน้อง <laughs> โอ้นั่นนั่นนั่นอารวาสเอาต้นสับปะรดไปโยนแล้ว ดูน้องดูน้อง <laughs> เอ้ยเนาะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ พ่อแสนก็ยืนให้กำลังใจอยู่ทางนู้นค่ะแม่แม่ ดูค่ะ ถ้าแบบไม่ได้ตกมันมาเล่นด้วยได้เนี่ยโอ้โหน่าจะเต็มที่กันทุกเชือกเลยนะคะ ไว้ยังไงจ้าน้องดวง เออไปหาพี่ไปหาพี่ พี่เขาถูอยู่ทางนู้นค่ะแม่แม่ นะคะ <laughs> มวลกรุ๊ปกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะน่ารักแบบเด็กๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรา safe ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เด็กๆไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนนะคะ แม่ๆให้เขาเล่นแบบว่าคือเด็กก็คือเด็กเนาะค่ะแม่ๆน้ำคือสิ่งที่เขาชอบที่สุดอยู่แล้วนะคะ
นี่ทำแก้เลยไง
<laughs>
นอน
ตัวจิ๋วเขากลัว ตัวจิ๋วเขากลัว <laughs> ไปแล้ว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  พอน้องมานะคะ ดูพี่ดูพี่ พี่โมโหน้องไม่เล่นด้วย พี่โมโห พี่โมโห พี่โมโหทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีน้องไม่เล่นด้วยเอาพ่อแสนพี่มาอย่าไปใกล้พ่อแสนพี่นะ เออดูเขามองค่ะแม่แม่ดูเขามอง <laughs> เออเฮ้ยจังแมนเนาะ ดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ความโอลหม่านนะคะ นี่แม่แม่ FC ถามมาว่า ถ้าจะให้พาเด็กๆออกไปแบบ ไปเดินเที่ยวเดินเล่นทำกิจกรรมด้วยกันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห แม่แม่ค่ะ ต้องถามว่าน้องนิกจะไปตามจับเด็กๆที่ไหนนะคะ ต้องเป็นคำถามนี้เลยนะคะ เพราะว่า ดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ มวลกรุ๊ปค่ะแม่แม่ โอ้โอ้ <laughs> น้องนางไปชนเสาทำไมแรงแท้ลูก <laughs> ให้น้องเล่นด้วยค่ะนะคะ โอ้ สุดยอดจริงๆค่ะแม่แม่ พ่อแสนก็อยากเล่นฉงฉานแต่ว่าก็ เอ็นดูนะคะ คือน้องนิกก็อยากมาให้เล่นด้วยกันทั้ง3เชือกแต่ว่าไม่ได้นะคะ แม่แม่ขอเบรกพ่อแสนไว้หน่อยเพราะว่าไม่ได้จริงๆนะคะ
เอา อะไร
ไป โอเค เดี๋ยวน้องนิกจะปิดคลิปก่อนค่ะลุงอ้วนนะคะบ๊ายบายคุณพ่อคุณแม่ FC ก่อนนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้นักเรียนน้อย แล้วก็พี่ตาแป๋วพ่อแสนสุขด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยมานะทีนี้จะปิดแล้วไม่ให้ไปไม่อยากให้แม่แม่ไปหนูยังอยากเล่นตรงนี้ หนูไม่อยากปิดคลิปดูค่ะดูค่ะดูค่ะน้องมาหาน้องมาหาน้องมาหารักน้องรักน้องค่ะรักน้องพี่ตาแป๋วรักน้องนะ <laughs> โอ้ยแสบทั้งคู่ค่ะแม่แม่นะคะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาพบกับความสนุกได้กันได้ใหม่นะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดี